อนุโมทนาสาธุบุญทุกบุญ ทุกภพทุกชาติของคนทุกคนบนโลกใบนี้ด้วยค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนนะคะ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุเลยนะคะ ที่ได้ทำความดีนะคะ ในทุกอณูวินาทีนะคะ เราก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเขานะคะ การร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเอาจิตของเราเนี่ยนะคะ โน้มเข้าไปสู่กระแสความดีที่เขาได้กระทำนะคะ เมื่อจิตเรานะคะ โน้มเข้าไปอยู่ในกระแสความดีที่เขาได้ทำเนี่ย พลังงานตรงนี้นะคะ ก็จะถูกจูนนะคะ เข้ามาอยู่ในจิตของเราค่ะ ก็จะเสมือนกับว่าเรานะคะ ได้ทำบุญนั้นด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งการอนุโมทนาบุญเนี่ย ก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่าเป็นการร่วมนะคะ ยินดีกับการทำความดีของผู้อื่นค่ะ เมื่อเรานะคะ ร่วมที่จะยินดีกับการทำความดีของผู้อื่นบ่อยๆนะคะ จิตของเรานะคะ ก็จะมีพลัง จิตของเราเนี่ยก็จะโน้มเข้าสู่พลังงานที่ดีได้ง่ายค่ะ เวลาทำอะไรนะคะ ฐานจิตก็จะมีกำลังมากในการทำความดี ก็สามารถทำความดีได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะสามารถทำความดีได้ยิ่งใหญ่มากขึ้น มากขึ้น ขึ้นไปอีกนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้หมั่นสะสมบุญนะคะ สร้างบารมีค่ะ สร้างทั้งอริยทรัพย์และโลกียทรัพย์นะคะ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ